เอยสวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านกันด้วยอยู่ผมซินสุดหล่อหมาตายควายตาลิงคนเดิมนะครับ อยู่กันใน map Anime Adventure นะครับผมว้าว ขอเปลี่ยน unit แป๊บ วันนี้ให้อยู่กับช่วงรีวิวตัวละครกันอีกเช่นเคยนะครับ ระดับ mythic นะฮะ ตัวที่หลายคนเรียกร้องกันไปเยอะที่สุดนะครับ นั่นก็คือโบลี่นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นโบลี่ระดับ mythic ตอนนี้เข้าตู้อยู่ด้วยนะฮะโอกาสออก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนของผมเนี่ยเป็นโบลี่ที่ Evolution เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมเออก่อนจะเริ่มกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆฮะเดี๋ยวมาดูโบลี่ตัวนี้กันก่อนนะครับโบลี่ของผมฮะเป็นระดับ mythic นะครับที่ Evo เรียบร้อยแล้วนะครับแต่มันอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า cooldown เจ็ดจุดสี่ห้า วงกว้าง สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับแล้วก็มี passive skill นะฮะก็คือทำให้วงกว้างขึ้น ส่วนของการ Evo โบลี่นะครับให้ทุกคนเดินมาที่นะครับร้าน Evo ตรงนี้เลยนะฮะและเรามาคุยกับท่านบิลุสนะครับคุยไปเลยสำหรับการ Evo นะครับนี่เลยฮะเราต้อง craft สร้อยคอของโบลี่นะครับใช้เงิน craft เจ็ดพัน นะฮะใช้ดาวนะครับสีลุ้งสองอัน สีแดงสิบอันฮะสีเขียวสิบห้าอัน และสีเหลืองสามสิบห้าอันนะครับพวกผลไม้พวกนี้สามารถหาได้จากการลง challenge นะครับใช้หนึ่งอันเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะสำหรับอันนี้นะครับมีของเสร็จแล้วเนี่ยนะครับอยู่ที่ช่อง item ตรงนี้นะฮะแล้วก็ให้เราเดินมาที่ตรง Evo ตรงนี้นะฮะแล้วก็กด Evo ได้เลยนะครับสำหรับการ Evo ของโบลี่นะครับนะก็จะเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ไซยาเลดนะครับของโบลี่เอง และก็บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ให้กับโบลี่ทุก skill ด้วยนะฮะเออเดี๋ยวไปดูกันว่า skill ไซยาเรนไซยาเรนอะไรของมันเนี่ยเป็นยังไงนะครับสำหรับสร้อยคอโบลี่ใครที่ไม่อยาก craft นะครับแล้วก็มี gem เยอะๆเนี่ยสามารถรอร้านค้าของบูม่ามาขายตรงนี้เอาก็ได้นะครับซึ่งขายค่อนข้างบ่อยมากๆผมเห็นบ่อยมากๆเลยนะฮะโอเคก่อนจะเริ่มกันนะครับเดี๋ยวไปดูประวัติของโบลี่กันสักนิดนึง จานดี Robux หมดตูดทำยังไงดีเกเรซิน เติมที่นี่สิครับลาวาบักร้านบริการเติม Robux และกด game pass แบบต่างๆมากมาย มีทั้ง Blox Fruits King Piece All Star Anime Fighter แถมยังมี toy code ขายอีกด้วย และบริการอื่นๆอีกเพียบเลยที่ลาวาบักถ้าหากสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะโบลี่ครับชาวไซย่าพลังระดับตำนานฮะโบลี่จริงๆเนี่ยมีสองเวอร์ชันนะครับท่านผู้ชม นั่นคือโบลี่ฉบับ The Movie ของ Dragon Ball Z นะฮะอ้างอิงจาก The Movie ที่แปดกับ The Movie ที่สิบนะครับซึ่งเป็นโบลี่ที่ไม่ได้นับอยู่ในจักรวาลหลักของดราก้อนบอลนั่นเองนะครับ เป็นโบลี่ที่ อาจารย์โทริยาม่าเนี่ยออกแบบไว้แล้วก็ให้ทีมแอนิเมชันเนี่ยไปคิดค้นเนื้อเรื่องอะไรเอาเองนะครับ ซึ่งไม่นับว่าเป็นจักรวาลหลักนั่นเอง ผมจะเล่าในวันนี้เนี่ยเป็นโบลี่จากดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับ นั่นคือภาคดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับโบลี่นั่นเองเป็น The Movie นะครับ ซึ่งอาจารย์โทริยาม่าก็ออกแบบใหม่นะครับสำหรับโบลี่ตัวนี้แล้วก็เสริมใส่เนื้อเรื่องให้กับมันด้วย โดยโบลี่ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นโบลี่ที่มาจากจักรวาลหลักโดยแท้จริงนั่นเอง โบลี่ฮะเป็นเด็กที่เกิดมาพร้อมกับโกคูนะครับแล้วก็เบจิต้าฮะ แต่โบลี่เนี่ยนะครับเกิดเป็นเด็กที่เกิดมาและมีพลังสูงที่สุดนะครับในบรรดาสามคนนี้เลยนะครับโกคูนี่คือน้อยที่สุดนะ ส่วนโบลี่นี่คือเยอะที่สุดนะครับ จนทำให้ราชาเบจิต้านะครับพ่อของเบจิต้าเนี่ยรู้สึกหวั่นไหวไม่ใช่นะครับ รู้สึกหวาดกลัวฮะก็เลยส่งโบลี่ออกไปนะครับจากดาวไซย่านั่นเองไปอยู่ดาวอื่นนะฮะมันไปทำลายดาวดวงอื่นนะครับเพราะว่ากลัวพลังของมันจะพัดจะผูฮะวันหนึ่งนะครับโบลี่เนี่ยได้มาสู้กับโกคูและก็เบจิต้านะครับที่ดาวโลกจนเขาได้เห็นทั้งสองคนนะครับแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าครั้งแรกฮะทำให้โบลี่ตกใจมากครับผมและระหว่างต่อสู้เนี่ย โบลี่ก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับจนในที่สุดเดี๋ยวโบลี่ก็แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าได้นะครับแต่ว่าความพิเศษของเขาคือตอนแปลงร่างเนี่ยทรงผมหรือว่าผมของเขาเนี่ยฮะจะเป็นสีเขียวนั่นเองนะฮะแทนที่จะเป็นสีเหลืองทองเหมือนกับเบจิต้าและโกคูโดยผู้แต่งนะครับให้นิยามโบลี่เนี่ยเป็นซูเปอร์ไซย่าเวอร์ชันพิเศษนะครับที่เราเรียกว่าซูเปอร์ไซย่า Legendary นั่นเองหรือซูเปอร์ไซย่าในตำนานนั่นเองฮะอ่าเป็นอีกแขนงหนึ่งเป็นอีกสายหนึ่งของซูเปอร์ไซย่านะครับเพราะว่าซูเปอร์ไซย่าเนี่ยมีหลายแขนงมากนะครับเป็นซูเปอร์ไซย่าซูเปอร์ไซย่าสองซูเปอร์ไซย่าสามซูเปอร์ไซย่า Perfect Perfect Grade ก็มีอะไรก็ไม่รู้นะฮะซูเปอร์ไซย่าโบลี่ซูเปอร์ไซย่าบลูก็ว่ากันไปนะครับใครดูดราก้อนบอลก็น่าจะเข้าใจเรื่องนี้กันดีนะฮะซึ่งผมเป็นแฟนดราก้อนบอลอยู่แล้วอันนี้เข้าใจนะครับโอเคนี่คือประวัติของโบลี่คร่าวๆนะครับนะนี่เป็นโบลี่จากภาคดราก้อนบอลซูเปอร์นั่นเองโอเคไปดูรีวิวตอนนี้กันครับ let's go โอเคครับทุกคนมามาดูโบลี่กันครับผมนะเลเวลสี่สิบสองนะครับเงินในการวางอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับนี่เลยนะครับผมแนะนำนะให้วางตรงกลางๆหน่อยนะครับสำหรับโบลี่ถ้า landing ไม่มีฮะมาถึงโจมตีเลยครับผมมาดู skill เขากันก่อนนะฮะจะเป็นการกระโดดไปทุบหัวคู่ต่อสู้นะฮะซึ่งมันเจ๋งมากๆดูเอาพลังยัดเข้าหัวนะฮะโคตรเท่ขออีกรอบครับพี่ไหนขอดูมุมด้านหลัง วาบบอมนะฮะโอ้โหโคตรเฟี้ยวนะครับสำหรับโบลี่ฮะวางไปปุ๊บนะครับ damage อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า cooldown เจ็ดจุดสี่ ครับผมวงกว้าง สิบสี่จุดสี่ นั่นเองนะฮะ โอเค อัปเกรดขั้นต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมใช้เงิน หนึ่งพันสี่ร้อย ฮะ damage จะเพิ่มเป็น หกร้อยเก้าสิบสอง นะครับ cooldown ไม่มีเพิ่มไม่มีลดนะฮะวงเพิ่มเป็น สิบห้าจุดสาม ฮะอัปเกรดไปนะครับ skill ยังเป็นเหมือนเดิมฮะจะตีเกาะหายหรือเปล่าฮะสำหรับตัวขี่ยานตัวนี้มาดูกันนะครับออลไมกรอเดทะลุเกาะนะครับบอกเลยเดี๋ยวมาดูตัวนี้กัน ปาบนะครับโอ้โหหายเลยฮะโอ้โหเจาะเกาะนะครับตัวนี้เป็น อี โว แล้วนะท่านผู้ชมนะ damage เลยจะแรงขึ้นนะครับจะแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมาอัปเกรดต่อไปกันเลยดีกว่าฮะอัปเกรดต่อไปครับผมใช้เงิน สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ damage เพิ่มเป็น หนึ่งพันสามสิบแปด ฮะ cooldown เป็น หกจุดเก้า นะครับแล้วก็วงกว้างเป็น สิบเจ็ดจุดหก นั่นเองอัปเกรดไปครับผม skill ยังคงเป็นเหมือนเดิมฮะก็คือกระทืบพื้นตบพื้นนั่นเองเอาพลังยัดลงพื้นอย่างนี้เหมือนเดิมนะฮะงั้นขออัปเกรดต่อไปเลยแล้วกันนะครับอัปเกรดต่อไปฮะ damage จะเพิ่มมาเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ นะครับ cooldown ลดลงเหลือ หกจุดสี่ นะครับวงกว้างเป็น สิบแปดจุดแปด ฮะใช้เงินอัปเกรด สามพันห้าร้อย นะครับกดอัปเกรดไปเลยฮะนี่เลยนะครับ skill ยังคงเป็นเหมือนเดิมฮะทุบพื้นแต่ครั้งนี้คือน่าจะเป็นครั้งที่แรงที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ cooldown น้อยที่สุดด้วยนะครับอย่างนี้เลยพออัปเกรดต่อไปนะครับก็จะเพิ่มท่าก็จะเปลี่ยนท่าใหม่นะครับเป็น Eraser Beam นะครับน่าจะเป็นการยิงพลังจากปากของเขานั่นเองนะฮะ damage ยังเหมือนเดิมนะครับแค่เปลี่ยนท่านะฮะ damage ยังเป็น หนึ่งพั พันเจ็ดร้อยสามสิบ cooldown ก็เหมือนเดิมฮะ หกจุดสี่ เหมือนเดิมนะครับแต่วงจะกว้างขึ้นเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดสอง นั่นเองนะครับแล้วก็รูปแบบการโจมตีน่าจะเพิ่มเป็นทางตรงแล้วนะครับใช้เงินอัปเกรด สี่พันห้าร้อย ฮะอัปเกรดต่อไปครับผมนี่คือ skill ของเขาฮะดูกันนะครับจะยิงพลังออกมาจากปากของเขาฮะ ดู ป้ามนะครับนี่เลยนะฮะแล้ววงก็จะเป็นทางตรงแบบนี้นะครับแนะนำให้ปรับลาดไว้นะสำหรับ skill นี้นะครับยิงเดี๋ยวมาดูที่จะยิงทะลุเกาะเลยหรือเปล่านะครับ แต่น่าจะทะลุเกาะแน่นอนนะฮะทรงนี้ระเบิดเถิดเทิงเอาแต่ไม่โจมตีตัวนู้นแล้วฮะไม่เป็นไรปล่อยให้ลูกพี่เราจัดการไปแล้วกันตอนนี้บอสออกมาแล้วครับผมมาดูมาจัดการบอสกันก่อนฮะสำหรับโบลี่ บอส stun โบลี่ไปแล้วครับผมมึนหัวปวดหัวเป็นไข้ ยิงไปเลยแล้วกันนี่ โหดจริงอะไรจริงฮะยิงบอสครับผมสองทีหายไปครึ่งหนึ่งนะครับเอาละฮะเสกบอสมาอีกแล้วครับผม แล้วไงล่ะใครแคร์ยิงไปอีกหนึ่งทีจะหยุดเวลาแล้วทำไมยิงไปอีกหนึ่งทีเกือบตายแล้วฮะตอนนี้โอ้โหโคตรโหดแล้วบอสก็ stun โบลี่ไปอีกหนึ่งรอบครับผมไม่ขนามือมันหรอกขออีกสักที ป้าบตายครับผมโอเคบอสออกมาสองตัวตอนนี้ขออนุญาตอัปเกรดต่อไปเลยแล้วกันนะครับอัปเกรดต่อไปนะครับจะเพิ่ม damage เป็น หนึ่งพันเก้าร้อย ฮะและ cooldown เหลือ ห้าจุดห้า นะครับวงกว้างเป็น ยี่สิบสองจุดสาม ฮะใช้เงินอัปเกรด หกพัน นะครับอัปเกรดไปเลยนะฮะก็จะแรงขึ้นแล้วก็ วงใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะดูโอเคนะครับไหนๆก็ไหนๆก็อัปเกรดต่อกันเลยฮะต่อไปจะเพิ่ม damage เป็น สองพันสี่ร้อย นะครับตอนนี้ขึ้นเลขสองกันแล้ว cooldown นะครับยัง ห้าจุดห้า เหมือนเดิมนะครับแต่วงจะกว้างขึ้นเป็น ยี่สิบสามจุดห้า นั่นเองใช้เงินอัปเกรด เจ็ดพันห้าร้อย ครับผมตัวนี้อัปเกรดไปฮะนี่เลยนะครับโอ้โห แรงสุดๆฮะนี่คือความแรงสุดๆของพลัง Eraser Beam ของเขาแล้วนะครับยิงทีนะฮะขี้แตกครับผมบอกเลย <laughs> ฮ่ามึงดูนะบอสเอเลี่ยน elite อะไรเนี่ยยิงอีกทีป้าบหายครับผม ต่อไปนะฮะจะเป็นท่าไม้ตายสุดท้ายของเขาครับผมกับท่าไซยาเรนนะฮะก็จะเพิ่ม damage นะครับจาก สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นะครับเป็น สองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ฮะ cooldown เนี่ยจะเพิ่มจาก ห้าจุดห้า เป็น สิบสามจุดแปด เลยนะครับถือว่าเพิ่มเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆแต่ทดแทนกับการที่เพิ่มวงมาเป็น สี่สิบสี่จุดหนึ่ง ครับผมใช้เงินอัปเกรด แปดพันห้าร้อย ฮะตัวนี้อัปเกรดไปครับผมและนี่คือท่าของเขาขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ระเบิดนะครับบอกได้เลยว่าวงกว้างทั้ง map ครับผม นี่ฮะขอดูอีกรอบหนึ่งครับผมสำหรับท่านี้นะครับเดี๋ยวเขาจะพุ่งขึ้นฟ้าไปนะฮะ ถึง cooldown จะนานแต่มันครอบคลุมทั้ง map ครับอย่างนี้เลยป้อม เรียบร้อยฮะโอ้โหสุดจริงนะฮะบอกเลย แต่ยังไม่จบเพียงเท่านั้นครับผมเพราะยังมีอีกอัปเกรดหนึ่งนะครับอัปเกรดขั้นต่อไปเพิ่ม damage เป็น สามพันสี่ร้อยหกสิบ cooldown ลดเหลือ สิบเอ็ด วิฮะและวงกว้างเข้าไปอีกครับผมเป็น สี่สิบเจ็ดจุดหก ฮะโอ้โหนี่กว้างไม่พออีกแล้วพี่อัปเกรดไปเลยฮะใช้เงิน หนึ่งหมื่น ปาบครับผมนี่ฮะครอบคลุมทั่ว map บอกเลยไม่มีหลุดแน่นอนแต่ยังไม่จบเพียงเท่านั้นเพราะยังมีอัปเกรดอีกโอ้โห ขั้นต่อไปฮะ เพิ่ม damage เป็น สี่พันสามร้อยยี่สิบห้า cooldown ยังเท่าเดิมนะครับ แล้วก็เพิ่มวงเป็น ห้าสิบสองจุดเก้า ครับผม โอ้โห ใช้เงินอัปเกรด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ฮะ อัปเกรดไปครับผม นี่ และนี่คือระยะวงของเขาฮะ ดูเอาละกันครับผม <laughs> ถึงนี่ วงครอบจักรวาล ผมบอกเลย สุดที่ damage นะฮะ อยู่ที่ สี่พันสามร้อยยี่สิบห้า ครับผม cooldown สิบเอ็ด วินาทีฮะ แล้วก็วงกว้าง ห้าสิบสอง ครับผม เดี๋ยวเรามา buff ซากุระกันหน่อยแล้วกัน วางไปฮะ แล้วก็ อัปเกรดครับผม ปั๊บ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  damage นะครับ กลายเป็น สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด นะฮะ cooldown สิบเอ็ด วิ แล้วก็วงกว้าง ห้าสิบสองจุดเก้า นั่นเองนะครับ นี่คือ buff ของซากุระนั่นเองฮะ และเดี๋ยวมา buff เออร์วินกันหน่อยแล้วกัน วางเออร์วินไว้ข้างๆฮะ แล้วก็อัปเกรด ปั๊บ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 นะครับ โอเค พร้อมแล้วนะ damage สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด นะครับ buff เออร์วิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปั๊บเข้าไปฮะ damage เป็น ห้าพันแปดร้อยสามสิบเก้า นั่นเองนะครับ ตัวนี้ damage จะสู้ออไม้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเรื่องระยะเนี่ยบอกได้เลยว่ากินออไม้ขาดมากๆนะครับ เพราะว่ามันโจมตีทั้ง map เลยนะฮะ เป็นตัวที่ โอ พี สุดๆนะครับ แนะนำให้มีจริงๆฮะโบลี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม All Star หรือเกมนี้นะครับ สมัยช่วงยุคแรกๆเนี่ย เป็นตัวที่ โอ พี ตลอดเลยนะฮะ ซึ่งอนาคตไม่รู้ว่าตัวนี้จะ โอ พี อีกหรือเปล่านะครับ นี่คือเป็นเวอร์ชัน Evo เรียบร้อยแล้วนะ ไม่รู้ว่าอนาคตอาจจะโดน nerf ก็เป็นได้นะครับสำหรับโบลี่ฮะใช้เงินในการวางและก็อัปเกรดทั้งหมดอยู่ที่นะครับ ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เยนนั่นเองนะฮะสำหรับการวางหนึ่งตัวนะครับ เหมาะสำหรับลง Infinity มากๆนะครับ ลงซึ่งเอาไปลงด่านไหนก็ได้นะครับ ผ่านได้ทุกด่านในตอนนี้เลยสำหรับโบลี่นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าชอบโบลี่กันหรือเปล่า แล้วก็ชอบตัวอะไรที่สุดในดราก้อนบอลนะฮะ ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป